คลิปนี้ครูติ๊กก็อยากจะขอแนะนำ 4 เทคนิคในการจับภาพหน้าจอ Windows แบบง่ายๆ สามารถไปวางในโปรแกรมต่างๆได้นะครับ ซึ่งครูติ๊กก็จะมาขอแนะนำนะครับวิธีเด็ดๆนะครับ 4 วิธีด้วยกัน
เปิดช่วงมา จะพบความสุขมากมาย เทคโนโลยีกับชีวิตประจำวัน
สวัสดีครับมาพบกับช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับ ทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา 9 นาฬิกาเวลาดีที่จะมาพบกับเทคโนโลยีสารสนเทศที่ง่ายๆ เข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลากับช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับ คลิปนี้ครูติ๊กก็อยากจะขอแนะนำ 4 เทคนิคในการจับภาพหน้าจอ Windows แบบง่ายๆ สามารถไปวางในโปรแกรมต่างๆได้นะครับ ซึ่งครูติ๊กก็จะมาขอแนะนำนะครับวิธีเด็ดๆนะครับ 4 วิธีด้วยกันที่จะแคปหน้าจอคอมพิวเตอร์ ในระบบของ Windows 10 และ Windows 11 นะครับ ซึ่ง เป็นวิธีที่ง่ายนะครับ แล้วก็ คิดว่า จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับ ที่เวลาจะใช้ภาพหน้าจอใน Windows นะครับ เราอาจจะ ต้องการอยากจะแคปหน้าจอ แต่ว่าถ้าใช้วิธีเดิมเนี่ยจะเสียเวลามากนะครับ ทีนี้ครูติ๊กก็เลยอยากจะแนะนำ 4 วิธีนี้นะครับ จะมีวิธีการอย่างไรบ้าง เราไปติดตามรับชมกันครับ ก่อนไปรับชมก็ฝากไว้ถ้าชอบคลิปนี้ชอบช่องนี้นะครับ ก็ช่วยแชร์ช่วยไลค์ถูกใจก็กดติดตาม ทั้ง 5 ช่องทางของห้องเรียนครูติ๊กนะครับ แล้วไปพบกับ การแนะนำ 4 เทคนิคการจับภาพหน้าจอ Windows กันได้เลยครับ ครับมาเริ่มกันเลยนะครับ สมมุติว่าเราไปท่องเว็บนะครับ แล้วก็ ไปเจอ ไฟล์ภาพรูปนี้นะครับ รางวัลที่5เนี่ยสมมุตินะครับ ผมต้องการอยากจะเซฟนะครับ เราปกติเราก็จะคลิกขวาใช่ไหมครับ แล้วก็เลือกบันทึกเป็นหรือ Save As นะครับ พอคลิกเข้าไปแล้วเนี่ย ปรากฏว่า ในช่องของ Save As Type เนี่ยนะครับ มันก็จะมีหน้าขึ้นมาบอกว่า หน้าเว็บทั้งหมดเนี่ยนะครับ หน้าเว็บทั้งหมดเนี่ยเราไม่สามารถเซฟได้นะครับ มันจะไปทั้งหน้าเว็บนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราต้องการเฉพาะส่วนนี้นะครับ เราต้องการเฉพาะส่วนนี้เนี่ย โดยทั่วไปนะครับ เราก็จะใช้วิธีการ กดที่แป้นคีย์บอร์ดนะครับ ในปุ่มที่ชื่อว่า Print Screen นะครับ ที่อยู่ด้านบนนะครับตัวย่อก็จะเป็น PRT SCR นะครับ หรือที่เรียกว่า Print Screen นั่นเองนะครับ สมมุติเรากด Print Screen 1 ครั้ง ในเวลาเราจะเอารูปไปใช้งาน เราก็ต้องไปที่ โปรแกรม Paint นะครับโปรแกรม Paint เราก็ไปคลิกหาก่อนนะครับ นี่โปรแกรม Paint มันก็จะมากับ Windows อยู่แล้วนะครับ เราก็คลิก นะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อมาโปรแกรม Paint แล้วเนี่ย เราก็กด Ctrl V นะครับ นี่รูปนี้ก็จะมา จากนั้นเราก็ทำการเป็นไงครับ ครอบรูปนี้นะครับ เราก็จะเอาเฉพาะรูปนี้มานะครับ นี่ ก็จะใช้วิธีนี้นะครับ ครอบรูปนี้มานะครับ จากนั้นก็กด Ctrl C นะครับ แล้วก็กด Ctrl N แล้วก็ตามด้วย ไม่ต้องเซฟนะครับ กด Ctrl V อีกทีหนึ่งนี่เราก็จะได้รูปนี้มา แล้วเราก็จะนำรูปนี้ไปใช้งานกับโปรแกรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Word หรือ PowerPoint ต่างๆนะครับ เราก็จะนำรูปนี้ไปใช้งานได้นะครับ ซึ่งวิธีนี้เนี่ยทุกคนก็รู้จักกันดีนะครับ วิธีใช้แบบ Print Screen เนี่ยนะครับ ทีนี้ มันจะเสียเวลานะครับ เพราะว่าหลายขั้นตอนตามที่ ครูติ๊กได้แนะนำไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับคลิปนี้ครูติ๊กก็จะมีเทคนิคดีๆ 4 เทคนิคมานำเสนอนะครับในการแคปหน้าจอ หรือการเซฟหน้าจอไปใช้งานนั่นเองนะครับ เรามาเริ่มวิธีแรกกันเลยนะครับสำหรับวิธีที่ 1 นี้นะครับ เราก็ เพียงไปกดที่ปุ่ม Print Screen 1 ครั้งนะครับ กดปุ่ม Print Screen นะกดแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ไปที่โปรแกรมที่เราต้องการอยากจะไปวางได้เลยนะครับ อย่างเช่น ผมเปิดโปรแกรม PowerPoint อยู่นะครับ เราก็สามารถ ไปวางที่ PowerPoint ได้เลยนะครับ ก็คลิกขวาแล้วก็จากนั้นก็สังเกตตรง เพจตัวนี้นะครับหรือจะ Ctrl V ก็ได้นะครับ นี่ก็มาแล้วนะครับ จากนั้นเราค่อยมาลบตรงนี้ออกก็ได้นะครับ โดย คลิกปุ่มครอบตัดนะครับ แล้วเราก็มา เลือกเอานะครับ ในส่วนที่เราต้องการอย่างนี้ก็ได้นะครับก็จะลดเวลานะครับ แทนที่จะไปใช้ที่โปรแกรม Paint เหมือนเดิม เราก็มาใช้ที่ โปรแกรมนั้นๆได้เลยนะครับ เห็นไหมครับนี่นะครับเนี่ยเราก็สามารถหยิบรูปนั้นมาวางได้แล้วเห็นไหมครับ จะขยายจะย่อก็ได้แล้ว อันนี้ก็อยู่ใน PowerPoint แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีที่1นะครับ นั่นก็คือการกดปุ่ม Print Screen แล้วก็ไปที่โปรแกรมนั้นๆได้เลยนะครับ ต่อมาวิธีที่2นะครับ วิธีนี้ก็จะเหมาะสำหรับ ในการแคปหน้าจอหลายๆ ครั้งนะครับ โดยการคลิกครั้งเดียวนะครับ ก็จะแคปไปเรื่อยแคปไปเรื่อยนะครับ ก็คือจะเซฟภาพไปเรื่อยเหมาะสำหรับเวลาเรา ไลฟ์สดหรือประชุมออนไลน์แล้วเขาโชว์ภาพขึ้นมา เราต้องการอยากจะแคปหน้าจอไว้นะครับ โดยที่ ทำทีเดียวนะครับ แล้วก็เซฟไว้เซฟไว้แล้วค่อยมาตกแต่งทีหลัง หรือค่อยไปใช้งานทีหลังนะครับ วิธีนี้ก็ไม่ยากนะครับ ก็คือการ กดปุ่ม Windows นะครับ ที่เป็นรูปหน้าต่างอยู่ด้านขวาไอ้ซ้ายล่างนะครับ บวกกับปุ่ม Print Screen นั่นเองนะครับ ก็ ดูตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าผมกำลัง เปิดคลิปนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ต้องการอยากจะนะครับ ต้องการอยากจะแคปไว้นะครับ ก็กดปุ่ม Print Screen แล้วก็กดปุ่ม Windows พร้อมกันนะครับ เนี่ยครับก็จะมีการกระพริบ 1 ครั้ง 2 ครั้งนะครับ เดี๋ยวกันนะครับ 3 ครั้งนะครับ เนี่ยครับผมก็จะทำไปเรื่อย 4 ครั้ง 5 ครั้ง 6 ครั้ง 7 ครั้ง 8 ครั้ง 9 ครั้งนะครับ เอา 10 ครั้งนี่ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ ภาพจะไปเก็บไว้ที่ผมซ่อนลงไปก่อนนะครับ ภาพเราเนี่ยนะครับ เมื่อเราแคปนั้นแล้วเนี่ยครับเขาจะไปไว้ที่ปกติจะไว้ที่My Picture นะครับ My Picture จากนั้นก็ไปหาคำว่า นี่ครับ Screenshot ตรงนี้นะครับ มันจะอยู่ที่ Screenshot นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปเนี่ยนะครับ ภาพที่เรา จับภาพมาเมื่อกี้มีทั้งหมด 10 นะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถ คลิกเข้าไปดูได้นี่นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับ ครบ 10 พอดีเห็นไหมครับ ก็ เราก็กดปุ่มนะครับ ทบทวนอีกครั้งหนึ่งก็กดปุ่ม Windows บวกปุ่ม Print Screen นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นการแคปไปเรื่อยนะครับแล้วเราค่อยไปตกแต่งทีหลังก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการ แคปทีเดียวนะครับ จะได้หลาย ๆ รูปนั่นเองนะครับ ก็คลิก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 ไปเรื่อยนะครับ อันนี้เป็นวิธี 2 ก็เป็นวิธีที่สะดวกสบายมากนะครับ เราก็สามารถ ไม่ได้ติดขัด เวลาเราดูไลฟ์สดหรือเวลา ประชุมออนไลน์นะครับ เราก็สามารถใช้วิธีนี้นะครับ เพราะมันไม่สามารถย้อนกลับไปได้นั่นเอง เราก็นั่งดูประชุมหรือนั่งดูบรรยายไปเรื่อย แล้วก็กดปุ่ม Windows บวก Print Screen ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็กดไปเรื่อยกดไปเรื่อยถ้าเราต้องการอยากจะเซฟหน้าจอนั้นไว้ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเป็นวิธีที่ 3 นะครับ ครับ ทีนี้มาดูวิธีที่ 3 นะครับ ก็เป็นวิธีที่เราเรียก สามารถเรียกเอาโปรแกรมที่แถมมากับ Windows มาใช้งานนะครับ นั่นก็คือSnipping Tool นะครับ Snipping Tool นี่ก็เวลาเรียกขึ้นมาใช้งานก็ไม่ยากนะครับ กดปุ่ม ที่ปุ่ม Shift พร้อมกับ Windows แล้วก็ตัว S นะครับ ปึ๊บเข้าไปนี่นะครับ จะสังเกตเห็นว่า มี เครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือเราขึ้นมานะครับสี่ตัวเนี้ยนะครับ เปิดให้ดูนะครับ อันแรกนะครับเขาเรียกว่า rectangular snip นะครับมาดู rectangular snip ตัวนี้นะครับก็คือการแคปเป็นสี่เหลี่ยมนั่นเองนี่นะครับ เวลาเราไปวางตรงที่เงามืดๆก็จะหายไปเป็นเงาสว่างนี่ครับเราก็สมมติเอาจากได้เฉพาะช่วงนี้นะครับ เราก็แคปไปนะครับ สังเกตจะเด้งขึ้นมาข้างๆจอเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถเปิดขึ้นมาใช้งานได้นะครับพอเปิดขึ้นมาแล้วเนี่ยจะมีเครื่องไม้เครื่องมือของ Snipping Tool ขึ้นมาให้เราใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปากกานะครับ หรือจะมีแท็บเน้นคำสมมติเราใช้เน้นตรงคำนะครับใช้เน้นก็ขีดได้นะครับ เลือกนะครับนี่เลือกสี แล้วก็สามารถเลือกขนาดของเส้นได้นะครับนี่ เราก็ลากเงี้ยได้เห็นไหมครับ สามารถใช้งานได้ หรือจะเป็นปากกานะครับ ก็สามารถ ขีดเขียนได้นะครับขีดเขียนได้ แล้วเราสามารถเซฟไปใช้งานนะครับ ก็คือกด Ctrl C ไปใช้งานได้เลยนะครับ หรือจะเซฟไปใช้งานได้นั่นเองนะครับ ทีนี้เราลองเอาไปเปิดใน PowerPoint นะครับ ลองดูนะครับในหน้าต่อไป นี่นะครับผมจะไปวางตรงหน้านี้นะครับ ก็กด Ctrl V เห็นไหมครับมาแล้วนะครับ นี่ไอ้ที่เราขีดเขียนเมื่อกี้ก็มาด้วยเห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นการ snip ใช้เครื่องมือ ที่ชื่อว่า Snipping Tool นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเราก็ไปกดอีกครั้งหนึ่ง กด Shift Windows S นะครับขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นฟังก์ชันแรกนะครับ ต่อมาฟังก์ชันที่2นะครับ เขาเรียกว่า Free Form Snip นะครับ เป็นยังไงก็คลิกไปดูนะครับ Free Form Snip นี่ นะครับสำหรับขีดเขียนตามเมาส์ของเราเลยนะครับตรงนี้นะครับ นี่นะครับผมจะเอาเป็นแบบโค้งๆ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 นะครับเห็นไหมครับ เมาส์ผมเป็นแบบไหนมันก็จะไปตามนี้แล้วก็มาหาจุดเริ่มต้นเชื่อมหากันปึ้ง นี่นะครับก็ขึ้นมาแล้วเราก็เปิดไปดูเห็นไหมครับ สิ่งที่ได้จาก ใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่ชื่อว่า Freeform ก็คือมันก็จะแคปตามเมาส์ของเราเห็นไหมครับ เราโยกไปไหนก็จะไปตามนะครับ ดังนั้นเราก็สามารถเอารูปนี้ไปใช้งานได้อีกเช่นเดียวกันนะครับ Ctrl C ไปเปิดใน เอาไปส่งใน LINE ก็ได้นะครับยกตัวอย่างเช่นนี้นะครับ กด Enter ก็จะสังเกตเห็นนะครับ มันไปอย่างนี้แล้วโค้งๆแล้วเห็นไหมครับนะประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับ มาดูเครื่องมือต่อไปนะครับ นี่ กด Shift Windows S นะครับ ตัวที่3นะครับ ตัวนี้ก็คือ Windows Snip ก็คือ คลิกเข้าไปดูนะครับ ก็คือ เขาจะแคปหน้าจอที่เราเปิดอยู่นั่นเอง สมมติเราเปิดหน้าจอนี้หรือจะเอาหน้าจอนี้ให้เลือกได้นะครับ เราจะหน้าจอไหนนะครับ สมมติผมเอาหน้าจอ ไลน์แล้วก็ไปแตะที่ตรงนี้นะครับ ถ้าเอาหน้าจอที่เราเปิดเป็น YouTube ก็มาเนี่ยนะครับ มันจะขาวๆเนี่ยสมมติเราเลือกเอาหน้าจอไลน์ก็คลิกแล้วก็กดครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเด้งขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ ปุ่ม Snipping Tool ก็จะเด้งขึ้นมานี่เห็นไหมครับ ก็จะมาแล้วเห็นไหมครับ สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ในส่วนของWindows นะครับเราปิดไปนะครับ ทีนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ Shift Windows S นะครับนี่ ตัวสุดท้ายนะครับก็เป็นที่ชื่อว่า Full Screen ก็คือเลือกทั้งหมดนะครับที่อยู่หน้าจอนะครับ จะได้ทั้งหมดเลยนี่คลิกหนึ่งครั้งก็จะได้มาแล้ว นะครับ มาทั้ง2หน้าจอแล้วเห็นไหมครับ มาทั้งหน้าจอของYouTube กับหน้าจอ ของ Line แล้วก็มีหน้าจอเป็นเดสก์ท็อปข้างหลังนะครับ ก็ได้มาหมดก็คือ Full Screen นั่นเองนะครับ แล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือมีหมดนะครับ มีต้องการครอบก็มี อาจจะใช้ไม้บรรทัดนะครับ หรือจะเป็นยางลบก็ได้นะครับ หลังจากเราขีดเขียนไปแล้วเนี่ยนะครับ เรา จะลบก็สามารถทำได้นะครับ นี่เห็นไหมครับ ลบได้นั่นเองนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องไม้เครื่องมือนะครับของ Snipping Tool นะครับ Shift Windows S นะครับ เวลาเรียกขึ้นมาใช้งาน ก็จะมี 4 ปุ่มตรงนี้นะครับ พอเวลาเรียกขึ้นมาใช้งาน มันก็จะเป็นหน้าจอดำๆอยู่เห็นไหมครับ จากนั้นเราก็กดปิดไปนะครับ อันนี้ก็เป็นการนำเสนอวิธีที่ 3 นะครับ ครับสำหรับวิธีที่ 4 นี้นะครับ ก็จะเป็นวิธีคล้ายๆกับวิธีที่ 3 นะครับ ก็คือปกติเนี่ยวิธีที่ 3 เราจะ เรียก Snipping Tool ขึ้นมาใช้นะครับ เราก็กดปุ่มที่ปุ่ม Shift Windows แล้วก็ตามด้วยอักษร S นะครับ หรือที่เรียกว่า Shift Windows S นะครับ เวลาเรียกใช้งานนะครับ แต่ทีนี้บางคนอาจจะไม่อยากจะเรียกใช้งานบ่อยนะครับ เราก็มีวิธีนะครับ โดยการสอนตรงนี้ไปก่อนนะครับ ทีนี้เราก็ไปที่ ตรง ค้นหาตรงนี้นะครับแว่นขยายค้นหาตรงนี้พิมพ์เลยนะครับ snipping นะครับ S N เนี่ยขึ้นมาแล้วนะครับ พิมพ์ S N ขึ้นมาแล้ว snipping tool app ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ คลิกขวานะครับสำหรับคอมพิวเตอร์บางท่านนะครับ สามารถคลิกขวาแล้วก็สามารถพิมพ์คำว่า ping to taskbar ได้เลยนะครับ พิมพ์ to taskbar มันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงล่างตรงนี้นะครับ นี่อยู่ตรงนี้นะครับ แต่บางคนไม่มานะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็หยิบมาวางตรงนี้เลยนะครับ นี่ หยิบมาวางนะครับ นี่ ก็จะได้เครื่องมือ Snipping Tool มาแล้วนะครับ นี่มาวางไว้ข้างนอก เวลาจะใช้งานเราก็เปิดใช้งานได้เลยนะครับ ก็คือ ดับเบิลคลิกนะครับ ก็จะใช้งานได้เห็นไหมครับ ก็จะขึ้นมาแล้วเป็น pop-up เล็กๆตรงนี้นะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็จะมีคล้ายๆเครื่องมือคล้ายๆกันกับในข้อที่3นะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับ นี่นะครับ หรือถ้าเรียก คีย์ลัดก็เหมือนที่บอกนะครับ ก็กดปุ่ม Windows นะครับ Windows บวก Shift บวก S นะครับ ก็จะสามารถเรียกใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเราใช้วิธีนี้นะครับ เจ้าเครื่องมือ Snipping Tool เนี่ยก็จะมาอยู่ที่หน้าจอนะครับ เวลาใช้งานก็สามารถเรียกใช้งานได้เลยนะครับ บางท่านสามารถเอามาวางไว้ที่ตรง taskbar ได้ก็เอามาวางนะครับ ของผมมันวางไม่ได้นะครับ สำหรับของท่านใดมาวางได้ก็จะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าวางไว้ได้ก็วางหน้าจอเนี่ยนะครับ เวลาใช้งานเราก็แค่ เปิดแล้วก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ก็เป็นวิธีการที่อยากจะแนะนำนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ทั้ง 4 วิธีก็ได้แนะนำ ให้เพื่อนๆได้รู้จักกันแล้วนะครับสำหรับการแคปหน้าจอวิธีง่ายๆนะครับ ไม่ต้องใช้ ไม่ต้องไปพึ่งโปรแกรม Paint เหมือนเดิมแล้วนะครับ ก็ลองไปใช้งานกันดูนะครับสำหรับ 4 เทคนิคในการแคปหน้าจอที่นำมาฝากวันนี้นะครับ ครับและนั่นก็เป็น 4 เทคนิคในการจับภาพหน้าจอหรือแคปหน้าจอใน Windows 10 และ 11 นะครับ ง่ายๆเลยใช่ไหมครับ ไม่ยากเราก็สามารถไปประยุกต์ใช้งานได้นะครับ ก็หวังว่า ทุกท่านจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ การแคปหน้าจอเนี่ยก็จะใช้ในการทำรายงานต่างๆนะครับ เราสามารถหลังจากที่แคปเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถไปวางไว้ที่โปรแกรมอะไรก็ได้ตามที่เราต้องการนั่นเองนะครับ ก็ฝากไว้สำหรับวิธีการ แคปหน้าจอ 4 วิธีหรือ 4 เทคนิคนี้นะครับ ก่อนจากกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ชอบช่องนี้นะครับ ก็ช่วยกดแชร์กดไลค์นะครับ ถูกใจก็กดติดตามทั้ง 5 ช่องทางของห้องเรียนครูติ๊กนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
แค่ตาช่อง ห้องเรียนครูติ๊กมา จะพบว่ามีความรู้รออยู่อีกมากมาย